ก็จะเป็นลำดับนะเพลงนะปู่ท่านเมตตานะเชิญพระแม่โสมาวิการำบูชาถวาย เพราะว่าท่านเป็นผู้ศรัทธาต่อองค์พ่อมหาการศิวะ และนาคการนะ เป็นบรมครูนะเป็นบรมบิดานั้นกองกูลที่เหลือคู่นี้นะ นะก็คือแม่ย่าเชิญแม่ย่านะ โสมาวิกามารำถวายนะ องค์พ่อ แล้วก็ปูนิลการถวายเฉลิมมงคลพร
นร่างสังขารทุกพระองค์เด้อ รำพระแม่โสมา เพื่อถวายในครั้งนี้ เพื่อเป็นบุญบารมีแก่ทุกพระองค์ เทวนาคาเทวนาคีศรีวิกาโสมาเจ้าอันเตยนังคตวาเตติจงโปรดบาดาลแห่งสิบอัศยนังสิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแห่งโสมาเจ้าเอกยนังปุตตายาเตติบุตตาแห่งสุการนัง เอกยะชัยยะมรมันชัยยะชัยยะคันเตมหาวรมันเจ้าเอนังคตาวาเตติเอกยังโสมา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดำปีนอ อันเกินเปรียเนียงโสมาสิวิกา เทวนา เทวีหาเอ เดชะบารมีองเทวี สีชัยวรมันโอนประนมหนอ นะโมตัสสะนะมา หัง เปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ
สาธุสาธุ ขอบารมีพระแม่โสมาจะได้มีบุญมีบารมีจะอยู่ เราจะพวกเรามีบารมีจะได้อยู่เสมอ รอแล้วแม่สาธุสาธุ
โม เวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนา กระยาโมเจีย โม เวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนา กระยาโมเจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะปิมรูดเอ้ยนา โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะปิมรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเพชรไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเพชรไพศาล น้อมเนเจอันพร้อม จำใน สไตรปูสา น้อมเนเจอันพร้อม จำใน สไตรปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หนอคุณหนอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หนอคุณหนอองค์พระนาง
ฟังไหมเนี่ย
วรังเทสังขอถอนคำสาปให้ใจชัดชัยรักข้าชัยชัยขอปักขยะถอนพักความกาลถอนข้าขอถอนคำสาปชัยเช็ดชัยภูวันเทพระพาคารวรมันพระโพธิสัตว์วรโพธิสัตว์คุณผู้คาราเชนัง โครังเชพทายาเทวัง ทุริยันทนแต่ยังหันแห่งจันตคามขอจันทคาตวโรชัยขอชาญธรรมวรมันขอทายาทิโยหังตโยเทสัตขอพระราวันเทยา
เปรียเน
พระทายาจันทคาต
ียงองค์เอ่ย
พระโคเชสันโสยายังพระพระพุทธิเสติโยหันตะพระคราเชวระแห่งวสี
ต้องงามโน ละอ องเอ
วสีอารักจังราชารัง
ยเปรียเน
แห่งีวสีอริยเมตไตร
ยงโสมา ทรงงามโน
ขอปฏิญาณขอถอนธรรมถอนข้าขอถอนขอถอน
ก็ จุติโน
พระสามชานะสามโพธิสัตว์สามโพธิญาณ
ขายาละอ เอ่ย ในคลา
พระรายังขอถอนขอถอน
ฤาษีเทพสามตา
กรรมสิ่งใด ที่ข้าทำไว้ในอดีตการนับปฏิวันชัย
เรา
นับปัจยัง คารายาเทวา
ในคลา
และชัยวะพระรายาพัทโย
ฤาษีเทพสามตา
แห่งชัยวรมัน ข้าขอถอนขอถอนกรรมทุกชัดทุกเชนมหากุศลชายันขอพระสัจเจ
นาคา
ขอพระทายาเทวา
องอาทินตยาส
ชัยวรมัน
ี
ข้าขอถอนขอถอนข้าสาพันเทวาข้าขอสัจเจสัจจาข้าสัจสีเสสัง
นาคา
รักคาเชลัง
องอาทินตยาสิท
คุพเทสตุไก ขอพระพุทธสิเสสังขรับพายายังชัยรักคราวรมันเทสกรสักไทย
พระเอเปรียเน
ข้าขอข้าชักีขอเสขา
ยงทรงงามดังนิมิตโน
ใครคารายัง รักโคเสสันแสงรูปพัชชัยคายารักคาราขอขอถอนขอถอนรักคายาเทวา
องเอ๋ย บาร
ทั้งชัยวรมัน
มีนายอง
ผู้เทวรังชัยยะ
ทรงฤทธิ์โน
ทัพพุทธเชรังครักโคสีเสสาสัมภงกายาสา
ละอองเอ
สามโพธิญาณคาถาโยเสดัตนานัง
๋ยบารมี องเอ๋ย
ทุกภาษาราเท
ทรงฤทธิ์โน
พระโคราชายะ พระคราเชรัง
โน
ทั้งชัยวรมัน
จุเกียรติโนเปรียเนียงองเอ๋ย
ราชาสุเกสยธนานัง
ทรงเพียร
วักติวัน
แดนเมียนนอเมืองทอง
วักติโกยัง วัทิยธนาลัยวัฒราธนาไรพระโคเทตาเชยัยธาราไร
นอม
พระสักคุเสสันตุไกราโคสกสีลอยพระโครัทลา
มาลา บูชานอ ห่มหอม
สีธาราลัยทัโสเกสังวัคทีคายังพระโคสีคาชาพันเทวังคาราโทสีเสสัง
องชัย วรมัน
พระโคครังพระทีคาสาลังพระโคสีคายายังวรังคายังตะเทนังเทโยคุคาคายธนัง
ราชันนอ โคบู ล องชัย
พุทเทสันโคยะรักคณวรมันรักขายวรมัน
วรมัน ราชันนอ โคบุญ
กาชคารวรมัน พระเชสันตุไทยรักโคสีเสสีเส รักโคราเชสัน รักโคเสสันไว
บ้านเดียวเลยนะ
วรัง ชันข้าขอใช้สันเชยันข้าขอถอนคำสาปทุกภพทุกชาติแห่งชายวรมันทาเทยติมังรักโคยเทวาภัควราสตีราชตีเมืองรัคราชตีเมืองพระเชรังนตาพระราธายโยเทรติตัง
อายา เนียงโสมาโมดอน
โคปโยชตัง รักโคเยสตุง
เฮยนา เอ
มโหสยันคาราราชยันพระคราเชยสัง
เมียนบุญญาธิการโมเจ
พุทโคยเทรังี
ย
รักโคเสสาพระครันเทรัง
โกนเจ้า รวมคเนียและข้าโมเอยอันจืน
โคเทสันโส รักโคไทชาเชงชัยโยเทสัง
โกนเจ้า รวมคเนียและข้าโมเอยอันจืน
ขอพระเทยะ ระเคชเท พระหังสตุเมืองพระสติเมืองพระคาถาโทยะ
โมเอยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือเอ
ขอพระคายักเสยะเราคาราแห่งภาษี
โมเอยอันจืน
สีอารายะเมสังอรหังสีกติโยหังปราสีอริยเมไตพุงเสสติไก
ยิ่ง ยิ่งรวมคเนียลำลือดอกตือบารเมยเปรียเนียงองโสมา
สาธุ
ดอกตือ
สาธุสาธุสาติ
บารเมยเปรียเนียงองโส
สันติ สันติโลเกทุกิโน สันติสันติสันติ
สาธุสาธุขยมลึกใจเนียง
สาธุสาธุเอกราชนังกุบารเสนต
เปรียเนียงโสมา
ิ
เทวนาเทวี ตะลึกกึดดอนตีเทวาปารเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมประสบประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้าต้องหมดคเนียขยมสมบารเมยครูบาอาจารย์เจาะโมจุยคุ้มครองขยมหอง ขมืออ้อยสนอกสอกสรูนสุขเพียบละโอ กึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันกืนเจาะมเรือมรีนอ้อยสรูน
โอมนะโมภควเตรุตรายะนะมะโอมนะโมภควเตรุตรายะนะมะโอมภควเต รุตรายะนะมะโอม สุริยะอัคคีโอมสุริยะอัคคีโอมสุริยะอัคคี สุริยะรามสุริยรามสุริยรามโอมอัคนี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 ยัญญบูชาโสมาวิกาเทวีราชเทวันเทวนีโสมาโสมาโสมาโห ติ
สาธุสาธุเด้อยาเด้อให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆ ปลดปล่อยดวงจิตทั้งหลายให้ลูกหลานพ้นกรรมเด้อ
นี่แหละคือการรอคอยมากของแม่ยาหาพันปีที่มาปลด ผ่านสังขารมาเป็นร้อย แต่ว่าบ่มีสังขารใดที่จะปลดโลกประกาศ
ขอพระกติกันไปเลย ด้วยกายาของข้า มาเป็นสมาธิกา
เงินสองแผ่นดิน
พระกายทีมีสันติ ขอ สันติของพริยัน สุริยัน
วันนี้นะ เป็นวันที่ปลดปล่อยไม่ยากนับมาในห้าพันปี นะจากสุริยวมันถูกคำสาปมาแล้วสามพันปี นะ ลองคิดดูนะ แม่ย่าต้องการความเจริญรุ่งเรืองห้าพันปีแต่สุดท้ายเป็นไปได้แค่นะความรุ่งเรืองแค่สามพันปีและสองพันปีก็ถูกสาปลงวันนี้ก็เป็นวันจบสิ้นนะ เป็นวันจบสิ้นผ่านมาร้อยสังขารนะเพิ่งจะมาสังขารวันนี้แหละที่ประกาศจบนะ ลองคิดดูนะพระแม่ใช้ความพยายามแค่ไหนที่ผ่านสังขารบวงสรวงมามากมาย แต่ไม่ประสบผลสำเร็จแม้บวงสรวงสักงาน อืม เพิ่งที่มาประสบบวงสรวงปลดปล่อยลูกหลานนี่งานนี่งานเดียวนี่คืองานประวัติศาสตร์นะที่แม่ย่าโสมาวิกาได้รับการปลดปล่อยและก็มาประกาศองค์การปลดปล่อยทุกอย่าง นะห้าพันปีถูกปลดปล่อยมาล่องคืนเกินกี้ละเนาะห้าพันปีของเทวะก็เป็นห้าพันปีของมนุษย์เด้อ
วัดช้างหมอบก็มี
สาบมาแล้วสามพันปีของเทวะเพิ่นอยู่นานเท่าใดเออ
ก็ได้วัดอยู่วัดช้างหมอบ ที่สุรินทร์
นี่คือได้รับการปลดปล่อยนะ
ลืมอินลาวทรงเชื่อมโยง
จะได้ ชัยคอรมันจะได้อยู่ที่วัด วัดเขาช้างหมอบมีที่อยู่ เขามีเทวดา
ไปกินเขาก็เด้อทีมงานเด้อบ่บ่คำบ่เมื่อว่าซั่น
กินข้าวกินน้ำ
กินข้าว
ในรายการ ต่อไปก็จะเป็นดนตรีรำถวาย แล้วแต่เป็นเครื่องบรรณาการเลยเพราะว่าจบลงด้วย เจตนาก็คือนะจากบวงสรวงพอแล้วก็จะเป็นของแม่ย่าเปิดตัวได้ชำระสะสางมาชั่วโมงถัดไปนี่ก็คือดนตรีที่จะเปิดมาหลังตัวจากนี้คืออาบน้ำชำระสะสางหลังจากแม่ย่าปลดไปเฉลิมฉลองตัวเนาะ แม่ย่าปลดไปแล้วผู้ใดก็ที่มาอาบน้ำมนต์ปลดไปเจ้าของเลยวันนี้เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ว้าตัวแม่ย่าขอจนเราพระสุริยเทพทั้งหลาย
สำหรับสถานที่ก่อสร้างเทวสถานธรรม องค์ภควัน ทางเทวะจะเป็นฝ่ายกำหนด ภาพและสิ่งของ ทองคำมงคล ทองตรา เหล่านี้จะเป็นของผู้ใด ใครที่เป็นเจ้าของ ก็ขอให้ดลจิต ท่านที่มีสัญญากรรมกับสมบัติเหล่านี้ ผู้เจริญในสัญญาสร้าง จงนำทรัพย์สมบัติมาทูลถวายบรรณาการต่อเทวเทพ เพื่อร่วมสร้างบุญ ตุลกุศล เสริมบารมี ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้ค่ะ พระเครื่ององค์ใด สิ่งของทองตรามงคลใด ใครผู้นั้นจะเป็นผู้ครอบครอง ก็ขอให้จิตผู้นั้นจงสว่างไสว มีแต่ความปลาบปลื้มปิติยินดี ในดวงญาณที่ถูกกำหนดนี้ด้วยเทอญ